สวัสดีครับผม อ่า วันนี้ หมอกึ่มเมืองชุมแพพี่น้องสิพามาดูวิธีการ เก็บหมามุ่ยครับ นะหมามุ่ยแบบใดไป อ่าที่เอาไปเก็บตัวใดเริ่มมียา นะ นะฝัก แต่สำหรับฝักนี่นะพี่น้อง ดูฝักนี้ก่อน ฝักนี้ท่านได้ นี่ครับ กำลังกำลังแก่ครับนี่ครับกำลังแก่ อ่าอันใดที่เอาได้ เฮ็ดยาได้นะพี่น้อง นะครับ อันนี้ เอาเฮ็ดยาได้ครับ เริ่มแก่แล้วเบิ่งขวัญครับ สีออกเหลืองๆอันนี้ถ้าเขียวๆนี่ยังอ่อนอยู่ครับ นี่ตัดบ่ได้เก็บบ่ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ มันฝักมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วเห็นไหมครับ ฝักเริ่มเหี่ยวแล้ว อืม ตัวนี้ ใช้กรรไกรตัดพี่น้อง อืม นี่ครับ เก็บได้ครับเหี่ยวแล้ว เก็บแล้วกันนี่ครับ <coughs> นี่พี่น้อง ครับ นี่ ฟังเสียงพี่น้อง นี่คือแก่แล้ว เอาไปพึ่งแดดอีกจักหน้อยครับแล้วก็ค่อยให้มันแตกเองก็ได้ครับ อันนี้ เหลืองแล้วถือว่าใช้ได้ครับ มันตัวในขนาดอยู่ข้างล่างครับแต่ท่านอีกนี่ อันนี้กับท่านเอนี่ครับใกล้แล้วล่ะครับมันก็ค่อยออกเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วมาปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยตัด เอากะหาตัดอันที่ มันเหลืองครับ ตัดอันไหนที่มันเหลืองที่ฝักแก่แล้วเราก็เอาออก ก็ไปตากพึ่งแดดไว้ครับ จังสี่กับท่านเองนี่ครับ นี่แหละครับ วิธีการ เก็บสมุนไพรครับเก็บสมุนไพรหมามุ่ย เราต้องเลือกเอาตัวแก่ที่สุดนี่ครับอย่างนี้แก่แล้วครับ นี่ครับสังเกตเห็นขนไหมครับ เนี่ยครับ มันบ่คันคือหมามุ้ยบ้านเฮาอันนี้เป็นเขาเรียกหมามุ้ยพันธุ์อินเดีย เราสามารถเฮ็ดเป็นกับอ่าไปผสมกาแฟก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นยาโดยตรงก็ได้ครับ ปวดขาปวดหลังปวดเอวพี่น้อง ดีครับครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็เอาไปลองกินเบิ่งครับ ผมรับประกันครับหมอกึมรับประกัน ปวดขาปวดหลังปวดเอวจั่งใดก็เซาครับ สมุนไพรตัวนี้ ถือว่า โสมยังอายครับ อ่าเนี่ยครับ หลายวะครับ หอยทุกต้นนะครับพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวมันยังเขียวอยู่ครับ เก็บทันได้ได้ อ่า นี่มันเขียวอยู่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็เริ่มแล้วครับเหี่ยวละนี่มันจะขึ้นเส้นเห็นจังซี่พี่น้องถ้ามันตึงๆจังซี่มันบ่ได้มันท่านท่านได้แก่ นี่ถือว่านี่ได้แล้วนี่ครับ เราก็ตัดออกจากขวนเลย เอ้ย อ่า ครับ อืมตัดออกมาเลยเดี๋ยวเราไปตาก แดดอีกจักหน่อย เดี๋ยวมันก็ สุกครับถือว่าแก่เต็มที่แล้วครับถ้ามันเหี่ยวจังซี่ นี่ก็นี่ก็แก่แล้วครับ อ่า เริ่มแก่แล้วเอาก็ตัดออกเลย นี่ นี่นะครับการเก็บสมุนไพรหมามุ่ยนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวสิตากก็จะบอกอีกเทีนึงครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวพอกันครับช็อต